สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Mimai Tarot ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ เป็นการอ่านดวงความรักความสัมพันธ์นะคะ ในหัวข้อคนโสดนะคะ และคนโสดที่มีคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู ประจำเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ ชาวธาตุไฟค่ะ ได้แก่ชาวเมษนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสาม เมษายน ถึง สิบสี่ พฤษภาคม ชาวสิงห์ค่ะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก สิงหาคม ถึง สิบหก กันยายน และชาวธนูนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก ธันวาคม ถึง สิบสี่ มกราคมนั่นเองนะคะ อี พี นี้เป็นการอ่านดวงความรักแบบโดยรวมนะคะ ซึ่งอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างค่ะ อาจจะไม่ตรงเลยก็ได้ บางเคสสามารถสลับกันได้นะคะ เป็น vice versa ได้ด้วยเช่นเดียวกัน ดังนั้นไม่แนะนำให้เพื่อนๆนะคะ ดูเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินความรักความสัมพันธ์ ดูเพื่อเป็นไกด์ไลน์นะคะ หรือดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้นำเรื่องราวจากหน้าไพ่ที่ไม่กำลังจะเปิดและอ่านให้ฟังนี้ค่ะ ไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นเลยในความสัมพันธ์ จนกว่าจะได้มาดูดวงส่วนตัวที่เป็นดวงของคุณคนเดียวจริงๆนั่นเองนะคะ ก็ยินดีต้อนรับนะคะ ชาวธาตุไฟนะ ทั้งคนโสดและคนโสดที่มีคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะ ว่าในอดีตที่ผ่านมาค่ะ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูคุณเจออะไรมาบ้างในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ ทำไมทุกวันนี้คุณถึงกลายมาเป็นคนโสด ขอดูอดีตหน่อยนะคะ ไพ่สองไม้เท้าค่ะ สามไม้เท้านะคะ <coughs> หนึ่งไม้เท้า และเป็นไพ่ Wheel of Fortune ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ ในอดีตที่ผ่านมาคุณอาจจะเคยอยู่ในความสัมพันธ์กับชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูธาตุเดียวกันกับคุณ อาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษานะคะ คิดถึงใครก็ได้ เคยอยู่ในความสัมพันธ์กับใครก็ได้ ไม่อ่านตามหน้าไพ่เท่านั้นเนาะ ในอดีตที่ผ่านมานะคะ ตัวคุณนะคะ เอ่อ อาจจะอยู่ในความสัมพันธ์นะคะที่มีระยะทางเข้ามาเป็นอุปสรรค สาเหตุเบื้องต้นเนาะที่ทำให้คุณกลายเป็นคนโสดจนถึงทุกวันนี้นะคะ <coughs> สำคัญเลยก็คือเป็น เป็น long distance relationship เป็นความสัมพันธ์ที่มีระยะทางเวลานะคะ <coughs> ความห่างไกลนะ เข้ามาเป็นอุปสรรคในความสัมพันธ์ ทำให้ความสัมพันธ์นี้มันยากลำบากเนาะ มันดูยาก มันยากลำบาก ไม่ว่าจะทั้งแบบ <coughs> เวลาที่ตรงกัน เอ่อ ความใกล้ชิด ความสกินต่างๆ สกินชิพ อะไรอย่างเงี้ย มัน มันดูยากลำบาก มันก็เลยทำให้ เอ่อ ความสัมพันธ์นี้มันไปได้ไม่นาน แล้วก็ต้องจบลงนะคะ สอง เป็นความสัมพันธ์ที่เขาเรียกว่า ปล่อยปละละเลย โฟกัสเรื่องงานมากกว่า โฟกัสเรื่องอื่นมากกว่าความสัมพันธ์แบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกัน หรือบางคนก็ออกจากความสัมพันธ์ที่กลิ้งไปกลิ้งมา เดินหน้าถอยหลัง เดินหน้าถอยหลังนะคะ ไม่พัฒนาไปมากกว่านี้สักที เออ ก็เลยเลือกที่จะจบแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ส่วนคนที่มีคนคุยแต่สถานะความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนในอดีตที่ผ่านมา มันชัดเจนไม่ได้เพราะว่าหนึ่งนะคะ ก็ยื้อกันไปยื้อกันมานะคะ เหมือนกับว่ามามาหายหายอ่ะ อืม เดี๋ยวดี เดี๋ยวหาย อะไรอย่างเงี้ย เนาะ มันก็เลยแบบหาสาระสำคัญของความสัมพันธ์นี้ไม่ได้ สอง เพิ่งคุยกันค่ะ เพิ่งเริ่มคุยกันนะ ก็เลยทำให้ยังไม่ ยังไม่มีสถานะณตอนนี้ ก็เพิ่งเริ่มคุยนั่นแหละนะคะ อันนี้ก็คือในอดีตที่ผ่านมานะ ของคนโสดและคนโสดที่มีคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะ ว่าบรรยากาศความรักความสัมพันธ์สถานการณ์ต่างๆ ที่อาจจะเกิดขึ้นกับชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูทั้งคนโสดและคนโสดที่มีคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนในเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นอย่างไรนะคะ ไพ่หกเหรียญ ไพ่ The <coughs> High Priestess ค่ะ หนึ่งเหรียญนะคะ <coughs> และเป็นไพ่เก้าถ้วย อ่า ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ เอ่อ บรรยากาศความรักความสัมพันธ์สถานการณ์ต่างๆ ที่อาจจะเกิดขึ้นในช่วงเดือนตุลาคม สำหรับคนโสดแบบโสดสนิทเลยนะคะ ก็คือ มีคนเข้ามาแหละ มีโอกาสเข้ามาแหละนะคะ คุณค่อนข้างที่จะเสน่ห์แรงมากๆในช่วงเดือนนี้นะคะ มีคนรุมล้อมมากมาย แต่ว่าคุณอาจจะ เอ่อ ยังไม่ถูกใจใครก็ได้นะ หรือคนที่คุณชอบเขา เขาไม่ได้ชอบคุณ แล้วคนที่คุณไม่ได้ชอบเขาก็ คนพวกนั้นก็มาสนใจมารุมล้อมคุณอะไรอย่างเงี้ย คือคนที่เข้ามาคุณไม่ได้ชอบอะ เออ เป็นประมาณนั้นนะคะ ส่วนคนที่มีคนคุยแต่สถานะความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ความสัมพันธ์ก็ยังไม่ได้ชัดเจนนะคะ ในช่วงเดือนตุลาคมนะ ก็ยังมีคุยๆบ้างอะไรอย่างเงี้ย พร้อมๆกับการที่มี มีพลังงาน มีโอกาสใหม่ๆเข้ามาเช่นเดียวกัน คุณน่าจะมีคนคุยเยอะอะ หรือเขาน่าจะมีคนคุยเยอะ เลยทำให้ความสัมพันธ์ในช่วงเดือนตุลาคมนี้ก็ยังไม่ได้ชัดเจน แต่ก็ถือว่ามีการพูดคุยกันสม่ำเสมอมากขึ้นจากในอดีตที่ผ่านมานะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันใน part ของความคิดและความรู้สึกสำหรับชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูที่มีคนคุยนะคะ มาดูกันว่าความคิดและความรู้สึกของคุณและคนที่คุณคุยอยู่นะคะ คิดและรู้สึกอย่างไรต่อกัน ขอดูของธาตุไฟก่อน ขอดูความคิดและความรู้สึกของชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ คุณคิดและรู้สึกอย่างไรกับคนที่คุณคุยอยู่นะคะ The Fool ค่ะ หกถ้วย The Moon และเป็นไพ่อัศวินถือดาบ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ คุณคิดและรู้สึกอย่างไรกับคนที่คุณคุยอยู่ คุณก็ชอบเขานะ ไม่ใช่ไม่ชอบ แต่ตัวคุณเองก็ยังไม่ได้มั่นใจ แล้วก็ไม่ได้แน่ใจนะกับคนคนนี้ว่าเราจะคุยกันไปไปได้ไกลอีกต่อไปไหมอะไรอย่างเงี้ย หรือ หรือ เอ่อ ธงหรือเป้าหมายหรือ goal ในความสัมพันธ์มันคืออะไร แต่ณปัจจุบันนี้เวลาคุณคุยกับเขาโอเค คุณก็รู้สึกโอเค รู้สึกแบบ เอ่อ ชื่นชอบนะคะ รู้สึกเอ็นดู รู้สึกแบบ เออ การได้ดูแลใครสักคนหนึ่ง การได้ห่วงใยใครสักคนหนึ่ง หรือการได้รับการดูแลการห่วงใยจากใครสักคนหนึ่งมันก็ดี อ่า แล้วก็เวลาคุยกันก็โอเค สบายใจที่จะได้คุย แต่ถ้าหากว่าช่วงไหนที่ไม่ได้คุยตัวคุณหมายมองว่าก็ไม่ได้ซีเรียสอะไร แต่เพียงแต่ว่าพอไพ่ The Moon ขึ้นมา คุณก็ยังไม่ได้แน่ใจคนคนนี้เหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะว่าคนคนนั้นนะคะ คนที่ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูคุยอยู่ คนคุยของคุณคีรารู้สึกอย่างไรกับชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูมาดูกันค่ะ หนึ่งถ้วย แน่นอนว่าเขาก็ชอบคุณนะคะ ไพ่เก้าดาบ ชอบแล้วทำไมเป็นเก้าดาบล่ะ ไพ่หกดาบนะคะ และเป็นไพ่ควีนถือเหรียญ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ คนที่คุณคุยอยู่อาจจะเป็นชาว อาจจะเป็นชาววันจันทร์ มีธาตุดินพฤษภกันย์มังกร ธาตุลมมิถุนตุลกุมนะคะ เอ่อ ชาวราศีมีนลัคนามีน อาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษาคิดถึงใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่นะคะ เขาคนนี้คิดแล้วรู้สึกอย่างไรกับคุณ ตัวเขาเองนะคะ ชอบคุณนะ แต่ตัวเขาก็เหมือนกับต้องการเวลาเหมือนกัน เขาชอบคุณ เขาอยากพัฒนาความสัมพันธ์ด้วย แต่ตัวเขาเองก็รู้ว่าในความสัมพันธ์นี้ปัญหาระหว่างความสัมพันธ์ที่มันพัฒนาไปได้ยากมันคืออะไร การ การที่คุยกันหรือการที่จะจริงจังในเรื่องราวของความสัมพันธ์ ตัวเขาค่อนข้างที่จะคิดเยอะคิดมากนะคะ แล้วก็วิตกกังวลกับปัญหาที่ระหว่างเราเจออยู่อะไรอย่างเงี้ย ไม่ว่าจะเป็นปัญหาเรื่องระยะทาง ปัญหาเรื่องภาระหน้าที่ความรับผิดชอบหรืออะไรก็แล้วแต่ ซึ่งตัวเขารู้ดี และตัวคุณก็รู้ดีเช่นเดียวกัน แต่ถามว่าในความรู้สึกของความชอบ ความรู้สึกของความที่แบบว่า เออ อยากไปข้างหน้าด้วยไหม มันมีอยู่นะคะ อันนี้ก็คือความคิดและความรู้สึกของคุณและเขาที่มีต่อกัน ซึ่งสามารถสลับกันได้เป็น vice versa ได้ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะว่าเอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์ของคนโสดและคนโสดที่มีคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูเป็นอย่างไร ไม่ขออนุญาตบอกก่อนว่าเอาคำมันคืออนาคตค่ะ อนาคตอาจจะเกิดขึ้นหรืออาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้ดังนั้นต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังและก็รับชมนะคะ เอาคำไปได้เป็นไพ่ Empress ไพ่สิบเหรียญนะคะ ไพ่ เจ็ด เหรียญและ หนึ่งเด็กถือเหรียญค่ะ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูในส่วนของเอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์สำหรับคนโสด คนโสดจะโฟกัสเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องความมั่นคงและก็การรักตัวเองนะคะในอนาคต ถึงแม้ว่าจะมีคนเข้ามา ถึงแม้ว่าจะมีการพูดคุยกับคนอื่นๆบ้าง แต่ก็ไม่มองว่ายังไม่ได้เปิดใจนักนะคะ เอ่อสำหรับคนที่โสดแบบมีคนคุยนะ ในอนาคตค่ะมันมีโอกาสมากๆที่จะได้พัฒนาความสัมพันธ์มากกว่านี้ นะคะ จะแต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างต้องใช้เวลานะ อย่างน้อยๆ เจ็ด เดือนขึ้นไปนะคะ ในการพูดคุยในการทำความรู้จักแล้วก็ในการ เขาเรียกว่าปรับ mindset ซึ่งกันและกัน เออ ประมาณนี้นะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าไพ่ทาโร่จะแนะนำอะไรในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์นะคะ ให้กับคนโสด และคนโสดที่มีคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ ขอคำแนะนำค่ะ The Lover นะคะ ไพ่แปด เหรียญค่ะ ไพ่ควีนถือไม้เท้า Strength ค่ะ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะสำหรับคำแนะนำนะ หนึ่ง คนโสด คนโสดบอกว่า คุณโฟกัสชีวิตตัวเองได้เลย ถ้าหากว่าคุณยังไม่พร้อม คุณไปทำตัวเองให้พร้อมก่อน พร้อมในที่นี้หมายถึงว่า พร้อมทั้งกาย ใจ ฐานะ อาชีพ ความมั่นคงต่างๆ พอคุณพร้อมทุกอย่างแล้วอะ คุณจะรู้สึกว่าถ้าหากว่าจะมีคนเข้ามา มันต้องเติม มัน มันไม่ใช่เติมเต็ม แต่ว่ามันต้องส่งเสริม ให้มันมีความสุขมากขึ้น ให้คุณรักตัวเองมากขึ้น และชอบตัวเองในเวอร์ชั่นที่ดีกว่านี้มากขึ้น นึกออกปะ ดังนั้นพอคุณ พอคุณพร้อมทุกสิ่งทุกอย่างแล้วอะ คุณจะคัดกรองคนได้ เออ จนกว่าคุณจะพร้อมนะ เอ่อ ส่วนคนที่มีคนคุยแต่สถานะความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ไพ่แนะนำนะคะ ตามหน้าไพ่บอกว่า เอ่อ ความสม่ำเสมอ นะคะ ถึงแม้ว่าความสัมพันธ์นี้มันจะมีปัญหาเรื่องระยะทางเรื่องอะไรก็แล้วแต่นะ ก็แล้วแต่ something นะคะ ความสม่ำเสมอในความสัมพันธ์พิสูจน์ได้ทุกๆความสัมพันธ์ว่ามันจะไปรอดหรือเปล่า อืม เป็นกำลังใจให้นะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดู ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามากดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ คอมเมนต์ดีๆเป็นกำลังใจให้กันมาโดยตลอด สำหรับการดูดวงส่วนตัวสามารถ แอดไลน์ ไอ ดี เข้ามาสอบถามรายละเอียด หรือสามารถที่จะดูรายละเอียดต่างๆใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ ไม่พิมพ์ไว้ให้หมดแล้ว อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยค่ะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่ไม่อัปเดตขึ้นมา สำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปถัดไปนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ